แฟนบอลไทยดราม่าสุดเดือดหลังช้างศึก U19 แพ้ลาวชวดเข้าชิง พร้อมตั้งคำถามทำไมเยาวชนไทยพังทุกชุด ด้านอินโดแอบสะใจ ขณะที่ลาวเผยเคล็ดลับล้มช้างศึกทะลุชิง สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุย กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปีกันหน่อย หลังจากที่ล่าสุดเกิดกระแสดราม่าพอสมควรนะครับ หลังจากทัพช้างศึกแพ้ให้กับสปป.ลาว ไม่สามารถเข้าชิงในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนชุด U19 ได้ เนื้อหาจะเป็นยังไงรอติดตามนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ไปจัดหนักจัดเต็มเก็บตกควันหลงหลังประเด็นที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 19 ปี ภายใต้การคุมทัพของซาบาดอร์ บาเรโดกาเซียนะครับ แพ้ให้กับทีมชาติสปป.ลาวในศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีทำให้ทัพช้างศึกของเราไม่สามารถเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ พร้อมกับต้องไปชิงอันดับ 3 กับทีมชาติเวียดนามนะครับแน่นอนเกมนี้เป็นฟอร์มการเล่นที่ไม่น่าประทับใจสำหรับทีมชาติไทย U19 เลย แฟนบอลชาวไทยหลายคนผิดหวังเกี่ยวกับรูปแบบการเล่นและวิธีการเข้าทำต่างๆ เพราะว่าทีมชาติไทยชุดนี้คือชุดความหวัง เก็บตัวฝึกซ้อมกันมาหลายปี แต่ปรากฏว่าพอมาแข่งขันจริงๆในรุ่นอายุเท่ากัน เราไม่สามารถที่จะมีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่า และโดนทีมในอาเซียนเนี่ยต้องบอกว่าจัดการโอ้โห ถือว่าทำเอาแฟนบอลชาวไทย คอมเมนต์เข้ามา ผมบอกเลยน่าจะเป็นแสนคอมเมนต์น่ะ จากทุกสื่อทุกช่องทางนะ ในเมื่อวานที่ผ่านมา แล้วก็ตั้งคำถามนะครับ ว่าทำไมตอนนี้ ฟุตบอลในระดับเยาวชนทีมชาติไทย เราไม่เพียงแค่พัฒนาช้า เรากำลังถอยหลังหรือเปล่า ขณะที่ทีมชาติอื่นๆในอาเซียนต่างพัฒนาและพร้อมจะแซงทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยเกิดอะไรขึ้นกับเยาวชนทีมชาติไทยเป็นเครื่องหมายคำถามในตอนนี้อย่างมากนะครับ นอกจากนี้การที่ช้างศึก U19 แพ้สปป.ลาวในชิงแชมป์อาเซียนชุด U19 เนี่ย ซาบาดอร์สร้างประวัติศาสตร์นะครับ เรียกได้ว่าจารึกเป็นเฮดโค้ชคนแรกที่พาทีมชาติไทยแพ้สปป.ลาวในรายการนี้ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่ค่อยจะน่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับ ขณะที่น้องๆนักเตะทีมชาติไทย U19 ทุกคนก็ผิดหวังแน่นอนที่ไม่สามารถพาทีมเข้าชิงชนะเลิศได้ ก็ต้อง กลับมาสู้กันใหม่นะต้องพัฒนาอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับต้องแข็งแกร่งขึ้นอย่าหยุดอยู่กับที่หรืออย่าถอยหลังเราจะไประดับเอเชียเนี่ยโอ้โหตอนนี้พูดได้เลยว่ายากเพราะแค่ในระดับอาเซียนของเราอ่ะเรายังโดนทีมอาเซียนด้วยกันแทบจะแซงกันหมดแล้วนะครับเห็นได้ชัด U19 ในครั้งนี้เนี่ยฟอร์มการเล่นรูปแบบวิธีการเนี่ยไม่น่าประทับใจและเราเตรียมทีมมานานได้แค่นี้เนี่ยมันก็ทำให้แฟนบอลชาวไทยค่อนข้างเจ็บปวดจริงๆนะครับแล้วก็ตั้งคำถามต่างๆ ไปดูในเรื่องราวของคอมเมนต์กันหน่อยต้องบอกว่าแฟนบอลชาวไทยและคนในวงการฟุตบอลไทยค่อนข้างเดือดสุดๆในตอนนี้นะครับมีบิ๊กฮันอันนี้ก็เป็นประธานที่ปรึกษาของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งคนในวงการฟุตบอลไทยได้ออกมาเผยถึงทัพช้างศึก U19 ชุดนี้ได้อย่างน่าสนใจนะครับบิ๊กฮันก็บอกว่าความพ่ายแพ้จะทำให้แข็งแกร่ง เขาขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆชุด 19 ปีทีมชาติไทยที่ทุกคนมุ่งมั่นและทุ่มเทให้กับการแข่งขันในเมื่อคืนวานที่ผ่านมาเกมเมื่อคืนทีมชาติไทยเล่นได้เหนือกว่าลาวทุกอย่างแต่สิ่งที่ยังขาดคือการจบสกอร์ที่เด็ดขาดและผู้เล่นของสปป.ลาวมีสมาธิกับเกมมากกว่าจริงๆและพอลาวได้ลูกที่2จากจังหวะสวนกลับก็ควรจะต้องตัดเกมให้ได้ทันทีทั้งที่มีถึง2จังหวะที่จะทำได้ก็ทำให้ผลการแข่งขันของลาวเป็นฝ่ายชนะสิ่งที่เห็นจากเกมเมื่อวานคือนักกีฬาของลาวเองก็มีทักษะถึงแม้ไม่ใช่ทุกคนแต่ทีมชาติลาวเล่นได้หนักและดุดันตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะจังหวะตัดฟาวล์สำคัญสำคัญที่ทำให้ทีมไทยไม่สามารถเล่นเกมได้อย่างต่อเนื่องตามสไตล์บอลแบบสเปนแท้ๆที่โค้ชพยายามฝึกฝนให้กับทีมชุดนี้มาอย่างยาวนานก็ยินดีกับทีมชาติลาวและขอให้สามารถเป็นแชมป์รายการนี้ให้ได้นัดที่พบกับมาเลเซีย นอกจากนี้นะครับบิ๊กฮันบอกอีกว่าทีนี้มาพูดถึงภาพรวมของทัวร์นาเมนต์นี้ที่เขาได้ติดตามและมีโอกาสดูเกมของหลายๆชาติทำให้เริ่มเห็นว่ามาตรฐานของฟุตบอลในแต่ละชาติเริ่มที่จะพัฒนาและใกล้เคียงกับฟุตบอลไทยมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นฟิลิปปินส์ซึ่งในบรรดาทีมที่เขาสะดุดตาและคิดว่าเล่นได้สูสีมากๆกับไทยคือทีมชาติฟิลิปปินส์การต่อบอลความเข้าใจเกมฟิลิปปินส์ไม่ต่างจากเด็กไทยเราเลยแต่แค่โชคดีที่วันนั้นทีมชาติไทยชนะได้ ทีมชาติไทยควรต้องทำอย่างไรเมื่อชาติอื่นๆเริ่มตามได้ทัน 2-3 ปีโครงสร้างของฟุตบอลไทยได้รับผลกระทบจากโควิดซึ่งถ้าลีกเยาวชนของเรามีเตะอย่างต่อเนื่องเด็กๆชุดนี้ก็จะมีเกมอย่างต่อเนื่องซึ่งเป็นจุดแข็งที่จะมีต่อในทีมชาติอาเซียนอยู่แล้วการสร้างศูนย์กลางหรือคณะทำงานที่รับผิดชอบในการผลิตโค้ชกำกับดูแลมาตรฐานของทัวร์นาเมนต์มาตรฐานอะคาเดมี่ในภาคต่างๆการวางมาตรฐานวางกติกาวางขนาดของสนามและประตูให้เหมาะสมกับเด็กๆตามช่วงอายุการเก็บสถิติพื้นฐานของนักเตะในแต่ละทัวร์นาเมนต์แต่ละภาคสามารถเริ่มต้นสร้างทีมงานของสมาคมเพื่อเป็นพื้นฐานในการเก็บจำนวนประชากรนักฟุตบอลให้เป็นหลักฐานและรูปธรรมเสียทีเพื่อคำนวณและวางแผนแนะแนวสร้างอาชีพทางเลือกให้เก็บนักเตะอายุเพิ่มขึ้นให้สามารถทำงานได้ถูกต้องกับสิ่งที่ตัวเองถนัด แต่แค่หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นกับฟุตบอลในขณะนี้ไม่ได้ใช้งบประมาณไปในทิศทางที่ตรงจุดงาน PR อาจจะใช้งบประมาณสูงเกินความจำเป็นเกินกว่าใช้ความสำคัญกับรากฐานที่สำคัญของฟุตบอลไทยอย่างเด็กๆและบุคลากรวันนี้ประเทศไทยมีนักกีฬาเก่งๆเต็มไปหมดแต่ต้องรีบสร้างคนและมาตรฐานไม่ให้ชาติในอาเซียนตามทันและรีบวิ่ง speed เต็มกำลังให้ทัน4ชาติ top four ของเอเชียอย่างเกาหลีญี่ปุ่นอิหร่านและออสเตรเลียให้ได้เขาขอเป็นกำลังใจให้เด็กและทีมงานของทีมชุดนี้ได้พัฒนาจากข้อผิดพลาดในวันนี้สู่ความสำเร็จในอนาคตนะครับบิ๊กฮั่นก็จะพูดประมาณนี้บอกว่าก็อยากให้ทางฝั่งผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องมาพัฒนาให้ตรงจุดสักทีเพราะช่วงที่ผ่านมาการทำงานต่างๆเหมือนจะยังไม่ตอบโจทย์และผลงานของเยาวชนไทยมันก็ไม่ดีจริงๆอันนี้ยอมรับนะครับทุกชุดของเราไม่ประสบความสำเร็จในอาเซียนเลยเพราะฉะนั้นระดับเอเชียก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับเจอในอาเซียนเรายังจะโดนเลยแล้วไปเจอเอเชียที่มาตรฐานเขาดีกว่านี้เราจะไม่โดนเหรอครับเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาอย่างจริงจังแล้วนะนอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากแฟนฟุตบอลชาวไทยที่น่าสนใจที่ผมหยิบยกมาบางคอมเมนต์ที่อ่านแล้วรู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าเหมือนสมาคมเนี่ยผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องไม่เห็นความสำคัญสักแต่ว่าส่งไปถ่ายทอดสดก็ไม่มีในชิงแชมป์อาเซียน U19 กองเชียร์ในสนามเห็นแต่กองเชียร์ลาวสงสารน้องนักเตะสู้แพ้วันนี้แกร่งวันหน้าก็หวังว่าทุกคนจะพัฒนาต่อไปนะครับอีกหนึ่งคอมเมนต์ที่น่าสนใจอันนี้ผมอ่านให้แบบจัดเต็มเลยเขาบอกว่า ดูทัวร์นาเมนต์นี้โดยไม่ได้คาดหวังถึงแชมป์เพราะคิดว่าฟุตบอลเตะนัดวันเว้นวันเนี่ยมันเสี่ยงกับนักกีฬามากเกินไปและจากที่ได้ยินมาคือจะเป็นการ rotation ทุกนัดซึ่งเข้าใจตั้งแต่เริ่มแข่งส่วนตัวคิดว่าเวียดนามหรืออินโดน่าจะได้แชมป์เพราะฉะนั้นความคาดหวังก็คือทรงฟุตบอลที่ดีอย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับ AFF U23 แต่กลับผิดหวังหนักมากระบบที่คิดว่านักเตะน่าจะเข้าใจเพราะถูกสร้างมาอย่างต่อเนื่องกลับเล่นเหมือนระบบไม่มีประสิทธิภาพฟุตบอลเกมลุกที่ไม่เข้าไปในพื้นที่สุดท้ายไม่มีจังหวะยิงหาจังหวะยิงได้น้อยมากตลอดทัวร์นาเมนต์ยิ่งวันเจอสปป.ลาวเกมลุกก็ไม่ดีมีจังหวะได้ยิงที่น้อยจริงๆง้างขาก็ติดการสร้างสรรค์เกมลุกก็แย่ลาวกัมพูชาพม่าสร้างตัวเองได้ดีขึ้นแต่ทีมชาติไทยกลับลงไปอยู่ในจุดที่ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตัวเองทำได้เราแพ้ตัวเองแต่ซัลวาดอร์ควรจะได้สิทธิ์ U19 ชิงแชมป์เอเชียเป็นตัววัดผลงานเขามาทำระยะยาวมาและเชื่อว่าอายุน้อยศักยภาพยังมีควรเก็บเขาไว้ทำงานแต่ถ้าผลงานยังเป็นแบบนี้ควรเปลี่ยนให้ทำหน้าที่ด้านเทคนิคสเกลนักเตะดาวรุ่งที่อยู่ต่างประเทศในประเทศด้วยไม่ใช่ทรงบอลไม่ดีแต่ไม่มีทรงเลยมากกว่าใน U19 ชุดนี้นะครับ อันนี้ผมก็มองคล้ายๆเขาเลยนะจริงๆอ่ะในรายการ U19 ชิงแชมป์อาเซียน ไอความคาดหวังถึงแชมป์ผมก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่ผมอยากเห็นรูปแบบการเล่นที่ทีมชาติไทย U19 ชุดนี้จะไปต่อยอดสู้เอเชียได้แต่พอมาเห็นแล้วนะครับโอ้โหยากผมพูดเลยนะบอลใช้ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักจะไปเจาะเกาหลีญี่ปุ่นหรือทีมในเอเชียเนี่ยแทบจะเป็นไปได้ยากจริงๆอ่ะก็รอดูนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยต้องบอกกระแสตอนนี้เดือดมากๆคลิปที่ผมลงไปหลังจบเกมคอมเมนต์เป็นพันครับโอ้โหและดูในโลกโซเชียลต่างๆสิพัฒนาให้ถูกจุดสักทีผมว่านักเตะไทยอ่ะมีของดีอยู่ตั้งเยอะแต่การวางรากฐานต่างๆตอนนี้เราไม่ดีซะเลยเรากำลังถอยหลังอย่างแท้จริงในอาเซียนยังไม่ผ่าน ในเอเชียจะเป็นยังไงล่ะครับก็พัฒนากันนะเอาไปดูอย่างอื่นบ้าง ไปดูสปป.ลาวกันหน่อยต้องให้เครดิตเขากับการที่เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาและสู้กับทีมชาติไทยจนเอาชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงได้นะครับล่าสุดเนี่ยเป็นมาดามโบพิจิกานะครับก็คนนี้แหละก็เป็นคนสนับสนุนทีมชาติลาวในช่วงหลังตลอดนะครับก็บอกว่าสาเหตุที่ทำให้สปป.ลาวพัฒนาในฟุตบอลระดับเยาวชนเนี่ยเพราะลาวเราพัฒนาไม่คิดว่าชีวิตเราต้องตกรอบไปตลอดเราก็พยายามพัฒนาเพื่ออยากชนะแพ้ไม่ผิดทุกประเทศมีสิทธิ์ชนะและแพ้วัดกันที่90นาทีลาวมีสิทธิ์ชนะด้วยเหมือนกันสำคัญนอกจากนี้คือรักษาผลงานแพ้ปรับปรุงแก้ไขลาวเคยแพ้แต่มันไม่มีคำว่าแพ้ตลอดไปนี่เราต้องชนะและวันนี้เราชนะได้แล้วนะครับโอ้โหนี่ลาวก็เขาก็เห็นไหมเขาพัฒนานะจริงจังมากขึ้นนะครับขณะที่ทางฝั่งเฮดโค้ชสปป.ลาวกันหน่อยมิเชลไว้นะครับเขาออกมาเผยหลังจากที่พาลาวเอาชนะไทยถึง 2-0 นะครับเขาบอกว่ามันช่างสวยงามเหลือเกินตั้งแต่มารับงานที่นี่6เดือนพยายามทำอะไรบางอย่างแต่ยังไม่ถึงฟอร์มที่ดีที่สุดยังไม่เคยเล่นฟุตบอลที่ดีจริงๆในเกมส่วนใหญ่แต่ลาวแข็งแกร่งด้วยโครงสร้างที่ดีและด้วยการเล่นฟุตบอลแบบนี้เราจะสามารถคว้าชัยชนะและไปเป็นแชมป์ให้ได้นะครับโอ้โหก็เอาใจช่วยสปป.ลาวนะครับให้ไปถึงแชมป์นะผมว่านี่เป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่ดีในการพัฒนานะครับจากศูนย์กำลังก้าวไปเรื่อยๆจนถึง100จับตาดีๆหลายๆชาติในอาเซียนพัฒนาหมดมีแค่ฟุตบอลเยาวชนไทยเราของเราครับที่ย่ำอยู่กับที่ไม่ก็ถอยหลังตอนนี้โดนทุกชุดเลยนอกจากนี้นะครับมีอีกหนึ่งคนที่เขาแอบสะใจเราเหมือนกันก็คือทีมชาติอินโดนีเซียนะครับหลังจากรู้ว่าไทยกับเวียดนามตกรอบเนี่ยทาง fanpage อย่างเป็นทางการของทีมชาติอินโดนีเซียนะครับเขาได้โพสต์ภาพชินแตยังกุนซือของพวกเขาพร้อมอิโมจิสื่อถึงการจ้องมองทั้งไทยและเวียดนามอยู่นี่ครับอินโดเขาก็แอบสะใจเหมือนกันหลังจากที่ไทยกับเวียดนามสุดท้ายไม่เป็นไปตามฝันไม่สามารถเข้ารอบชิงต้องไปชิงอันดับ3นะครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่เจ็บปวดสำหรับแฟนฟุตบอลชาวไทยผมแทบจะนอนไม่ค่อยหลับเลยเมื่อเห็นรูปแบบการเล่นของทีมชาติไทย U19 ในนัดที่แพ้สปป.ลาวนะครับจริงอยู่เราครองบอลได้ดีแต่ถ้าถามว่าจังหวะจริงๆที่เราจะยิงได้อะมันมีน้อยมากนะน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับอ่ะยังไงก็พัฒนากันต่อไปส่วนตัวผมให้กำลังใจนักเตะน้องๆทีมชาติไทย U19 ชุดนี้ ให้พวกเขาได้ไปต่อให้สู้พัฒนาต่อเนื่องเก็บความผิดหวังมาเป็นบทเรียนและต้องเรียนรู้จากบทเรียนและแก้ไขข้อผิดพลาดนะครับน้องๆจะเก่งขึ้นแต่ต้องทำนะอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้และที่สำคัญฝากช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้คอมเมนต์เข้ามาผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ